สวัสดีค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าบนโต๊ะครูมีอะไรวางอยู่ ใช่แล้วค่ะ มีฟักทองและมะละกอนั่นเองค่ะ แล้วมะละกอและฟักทองอะไรหนักกว่ากัน นักเรียนทราบไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบ เราไปลองชั่งกันเลยค่ะ ฟักทองหนักเท่าไหร่คะ ใครตอบได้แล้วบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ฟักทองหนัก สองกิโลกรัม แปดขีดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามะละกอจะหนักเท่าไหร่ ไปชั่งกันเลยค่ะ มะละกอหนักเท่าไหร่คะ คนใดตอบได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ มะละกอหนัก หนึ่งกิโลกรัม เจ็ดขีดนั่นเอง นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ วันนี้นักเรียนจะสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งต่างๆได้ จะเป็นอย่างไรนั้นไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ฟักทองหนัก สองกิโลกรัม แปดขีด กับมะละกอหนัก หนึ่งกิโลกรัม เจ็ดขีด อะไรหนักกว่ากันคะ จะเห็นว่ามะละกอหนักไม่ถึง สองกิโลกรัม แต่ฟักทองหนักมากกว่า สองกิโลกรัม ดังนั้นฟักทองหนักมากกว่ามะละกอนั่นเองค่ะ นักเรียนดูที่หน้าจอนะคะ ว่ามีอะไรชั่งอยู่ ใช่แล้วค่ะ มีเห็ดฟางและผักบุ้งชั่งอยู่นั่นเอง แล้วเห็ดฟางหนักเท่าไหร่ มีใครตอบครูได้บ้างคะ เก่งมากค่ะ เห็ดฟางหนัก หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด แล้วผักบุ้งล่ะคะ ผักบุ้งหนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะ ผักบุ้งหนัก สามกิโลกรัม สี่ขีด แล้วใครบอกครูได้บ้างคะ ว่าผักบุ้งและเห็ดฟางอะไรหนักกว่ากัน มีใครตอบได้บ้างคะ จะเห็นว่า สามกิโลกรัมกว่าๆหนักกว่า หนึ่งกิโลกรัมกว่าๆหรือ หนึ่งกิโลกรัม ห้าขีด หนักไม่ถึง สองกิโลกรัม หรือ สามกิโลกรัม สี่ขีด หนักมากกว่า สองกิโลกรัม ดังนั้นผักบุ้งหนักมากกว่าเห็ดฟาง หรือเห็ดฟางเบากว่าผักบุ้งนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าสิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมต่างกัน สิ่งใดที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่า สิ่งนั้นจะหนักกว่านั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนเปรียบเทียบน้ำหนักของเห็ดฟางและผักบุ้งกันไปแล้วลองเปรียบเทียบน้ำหนักของคะน้าและกะหล่ำปีกันดูนะคะว่าสิ่งใดมีน้ำหนักเบากว่ากันนักเรียนไปดูกันเลยค่ะเอ๊ะคะน้าหนักเท่าไหร่กันนะมีใครตอบได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะคะน้าหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดแล้วกะหล่ำปีนะคะหนักเท่าไหร่ ใช่แล้วค่ะกะหล่ำปีหนักหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดแล้วอะไรเบากว่าคะ จะเห็นว่าสิ่งของทั้งสองอย่างนี้หนักหนึ่งกิโลกรัมเท่ากันแต่ห้าขีดเบากว่าแปดขีดดังนั้นหนึ่งกิโลกรัมห้าขีดเบากว่าหนึ่งกิโลกรัมแปดขีดจะได้คะน้าเบากว่ากะหล่ำปีหรือกะหล่ำปีหนักกว่าคะน้านั่นเองค่ะสังเกตว่าถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากันให้เปรียบเทียบน้ำหนักเป็นขีดหรือกรัมสิ่งใดมีน้ำหนักเป็นขีดหรือกรัมมากกว่าสิ่งนั้นจะหนักกว่าค่ะนักเรียนเปรียบเทียบผักต่างๆกันไปแล้วเดี๋ยวนักเรียนลองเปรียบเทียบผลไม้ทั้งสองอย่างที่หน้าจอกันนะคะว่าผลไม้ทั้งสองอย่างนี้อะไรจะหนักกว่ากันไปดูกันเลยค่ะ ผลไม้ทั้งสองอย่างนี้ก็คือส้มโอและแตงโม ส้มโอหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมคะใครตอบได้บ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะส้มโอหนักหนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมแล้วแตงโมล่ะคะแตงโมหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมคะ เก่งมากค่ะแตงโมหนักสองกิโลกรัมสามร้อยกรัม จะได้ว่าสองกิโลกรัมสามร้อยกรัมหนักมากกว่าสองกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัมห้าร้อยกรัมหนักน้อยกว่าสองกิโลกรัมหรือเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมได้ว่าสองกิโลกรัมหนักกว่าหนึ่งกิโลกรัมดังนั้นแตงโมหนักกว่าส้มโอหรือส้มโอเบากว่าแตงโมนั่นเองค่ะนักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะต่อไป นักเรียนดูข้อความที่หน้าจอนะคะว่าสองกิโลกรัมห้าขีดกับสองกิโลกรัมครึ่งมีน้ำหนักเป็นอย่างไรกันคะ เอ๊ะ แล้วครึ่งกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะ ครึ่งกิโลกรัมเท่ากับห้าขีด ดังนั้น สองกิโลกรัมห้าขีด เท่ากับ สองกิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ว่า การเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีดของสิ่งต่างๆสองสิ่ง สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกิโลกรัมมากกว่าจะหนักกว่า ถ้าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเท่ากัน สิ่งที่มีน้ำหนักเป็นกรัมหรือเป็นขีดมากกว่าจะหนักกว่า นักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ